ความสำคัญของ Early Bonding และการทำ Skin to Skin Contact ความสำคัญ นโยบายโรงพยาบาลตามมาตรฐานอนามัยแม่และเด็ก โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงพยาบาลตามมาตรฐานงานอนามัยแม่และเด็ก เพื่อไปสู่เป้าหมาย คลอดปลอดภัย ทารกแรกเกิดสุขภาพดี ได้รับน้ำนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน และมีพัฒนาการสมวัย เพื่อความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ จึงมีการจัดทำบันได 10 ขั้น ห้องคลอดเป็นบันไดขั้นที่ 4 บันไดขั้นที่ 4 ช่วยให้มารดาได้มีการโอบกอดทารกเนื้อแนบเนื้อ โดยปราศจากการรบกวนเร็วที่สุดหลังการคลอด มีกระบวนการดังนี้ 1. Early Bonding และ Skin to Skin คือ แม่ได้เริ่มโอบกอดเนื้อแนบเนื้อลูก และเริ่มให้นมลูกโดยเร็วที่สุดภายใน 1 ชั่วโมงแรกหลังคลอด 2. Early Sucking คือ ทารกได้ดูดนมแม่ภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอด สำหรับมารดาที่คลอดเองทางช่องคลอด จะได้โอบกอดลูก และลูกได้ดูดนมแม่ภายในครึ่งชั่วโมงหลังคลอด สำหรับมารดาที่ผ่าตัดคลอด จะได้โอบกอดลูก และลูกได้ดูดนมแม่ภายในครึ่งชั่วโมงหลังรู้สึกตัวดี เทคนิคสำหรับคุณแม่มือใหม่ 4 ดูด ดูดเร็ว ดูดบ่อย ดูดถูกวิธี และดูดเกลี้ยงเต้า การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในห้องคลอด การช่วยให้มารดาให้นมแม่ในระยะครึ่งถึง 1 ชั่วโมงหลังคลอด การนำทารกมาดูดนมมารดาในระยะนี้เป็นการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างมารดาและทารก โดยดูแลให้มารดาและทารกสัมผัสแบบเนื้อแนบเนื้อ และการสัมผัสทางตา ในระยะ 40 นาทีแรกหลังคลอด ทารกมีแรงดูดที่แรงมาก การดูดนมในระยะแรกนี้เป็นการฝึกการใช้ลิ้นของทารก และกระตุ้นร่างกายของมารดาในการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน เป็นฮอร์โมนที่ได้ชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ช่วยกระตุ้นความเป็นแม่เพิ่มขึ้น ทำให้มารดาสงบ ผ่อนคลาย อารมณ์ดี ทนต่อความเจ็บปวด และเพิ่มความรู้สึกรักลูก และทำให้มารดาดูแลและตอบสนองความต้องการของทารกอย่างเอาใจใส่ ใกล้ชิดและทะนุถนอม ในขณะเดียวกันเมื่อทารกดูดนมแม่ ทารกจะได้รับฮอร์โมนออกซิโตซินที่มีอยู่ในน้ำนมมารดา ทำให้ทารกสงบ ช่วยเชื่อมความผูกพันระหว่างมารดาและทารก Early Bonding หมายถึง การส่งเสริมความรักความผูกพันระหว่างมารดาและทารก ซึ่งช่วงเวลาที่สำคัญมาก คือ 40 นาทีแรกหลังคลอด เป็นระยะเวลามารดาและทารกมีความตื่นตัวและไวต่อการเรียนรู้มากที่สุด Skin to Skin Contact หมายถึง มารดาและทารกได้สัมผัสกันในลักษณะเนื้อแนบเนื้อทันที ภายในครึ่งถึง1ชั่วโมงแรกหลังคลอด Early Sucking หมายถึง การช่วยมารดาเริ่มให้ลูกดูดนม ภายในครึ่งถึง1ชั่วโมงแรกหลังคลอด Rooming In หมายถึง การให้มารดาและทารกอยู่ในห้องเดียวกันตลอด 24 ชั่วโมง ความสำคัญของ Skin to Skin Contact ทารกได้รับการกอดสัมผัสจะเริ่มต้นดูดนมแม่ได้เร็วกว่า และมีระยะเวลาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นานกว่า มีอัตราการดูดนมแม่ประสบความสำเร็จในช่วง 3 เดือนแรกสูงกว่าทารกที่ไม่ได้รับการกอดสัมผัส 2. มารดาและทารกสงบ ช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจของทารกสม่ำเสมอ 3. ช่วยรักษาความอบอุ่นของร่างกายทารกด้วยไออุ่นจากมารดา จากการศึกษาพบว่าการสัมผัสแบบเนื้อแนบเนื้อทำให้อุณหภูมิของร่างกายทารกสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการสัมผัสแบบเนื้อแนบเนื้อ 4. ช่วยป้องกันการติดเชื้อ 5. ลดการร้องของทารก 6. ช่วยส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพระหว่างมารดาและทารก 7. กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ป้องกันการตกเลือดหลังคลอด กระตุ้นการหลั่งน้ำนมแม่ ความสำคัญของการช่วยให้มารดาเริ่มนมแม่ภายในครึ่งถึง1ชั่วโมงหลังคลอด 1. ช่วยกระตุ้นให้มารดามีการสร้างและหลั่งน้ำนมเร็วขึ้น เนื่องจากการดูดนมแม่จะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยสร้างน้ำนม และฮอร์โมนออกซิโตซิน ที่ช่วยการหลั่งน้ำนม โดยเฉพาะน้ำนมโคลอสตรุม และยังส่งผลต่อการมีน้ำนมมากเพียงพอสำหรับทารกในระยะต่อมาอีกด้วย 2. ช่วยให้ทารกได้รับหัวน้ำนม หรือโคลอสตรุม ที่มีประโยชน์มากมาย เช่น เป็นภูมิคุ้มกันแรกที่ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อ และภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด ช่วยให้ลำไส้ของทารกแข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 3. ช่วยให้ทารกได้ความอบอุ่นจากมารดา นำไปสู่การสร้างความรักใคร่ผูกพันระหว่างมารดาและทารก กิจกรรมพัฒนางานของห้องคลอด ปี 2560 จัดทำ CQI เรื่อง Skin to Skin Contact and Early Bonding วิธีการคือ 1. ควบคุมอุณหภูมิห้องคลอดอยู่ที่ 26-28 องศา และปรับทิศทางลมของเครื่องปรับอากาศไม่ให้ตรงบริเวณหน้าอกมารดาหรือตัวทารก 2. เช็ดตัวทารกให้แห้ง ใส่หมวก วัดอุณหภูมิกายทารก 3. ถ้าอุณหภูมิมากกว่าเท่ากับ 36.5 องศาเซลเซียส นำทารกไปให้มารดาโอบกอดเนื้อแนบเนื้อ นาน 60 นาที 4. วัดอุณหภูมิกายทารกหลังทำ Skin to Skin Contact และ 5. ทำ Routine Care การวัดผลและผลของการเปลี่ยนแปลง จากทารก 50 ราย พบว่าร้อยละ 90 ของเคสคลอด Normal Labor ได้ทำ Skin to Skin Contact และ Early Bonding และทารกไม่เกิดภาวะ Subtemp รายที่คลอดทางช่องคลอดมีการปฏิบัติและบันทึก Early Bonding ทุกราย มีการประเมินหัวนมเมื่อแรกรับ ซักประวัติการแก้หัวนม ลงบันทึกในแบบบันทึกการประเมินแรกรับเพื่อส่งต่อข้อมูล และมีการลงข้อมูล Early Bonding ในใบย่อคลอด ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในห้องคลอด การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในห้องคลอดจะประสบความสำเร็จได้นั้น มารดาและทารกต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด มารดาไม่มีข้อห้าม เช่น ภาวะแทรกซ้อนทางอายุรกรรม เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือข้อห้ามทางสูติกรรม เช่น ตกเลือดหลังคลอด เป็นต้น ทารกต้องแข็งแรง มี Apgar score นาทีที่ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 7 นาทีที่ 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 9 มารดาที่ผ่านการคลอดแบบราบรื่น ไม่ทุกข์ทรมานและชอกช้ำมาก ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในห้องคลอด แต่ยังมีปัจจัยอื่นที่ส่งผลต่อการดูดนมแม่ไม่สำเร็จ ปัจจัยด้านมารดา 1. การได้รับการแก้ไขหัวนมและลานหัวนมของมารดาในรายที่มีหัวนมและลานหัวนมผิดปกติ 2. การได้รับยาแก้ปวดในระยะที่ 1 ของการคลอด ฤทธิ์ของยาจะทำให้มารดาสะลึมสะลือและง่วงนอน ทารกจะซึมและหลับไม่ยอมดูดนม ปัจจัยด้านทารก ทารกมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น มีปากแหว่งและหรือเพดานโหว่ ทารกมีภาวะผังผืดใต้ลิ้น จากสถิติการปฏิบัติการโอบกอดเนื้อแนบเนื้อและการดูดนมแม่ในห้องคลอด ปี 2568 สำเร็จตามเป้าหมาย ร้อยละ 85.1 แผนกิจกรรมพัฒนางานห้องคลอด จัดทำสื่อแสดงวิธีการทำ Skin to Skin Contact ขอบคุณค่ะ